รถปูยางHANTA ประมาณ2.70 เมตร เปิดดูเครื่องหน่อย เครื่อง ISUZU ป่ะ เครื่อง ISUZU 4 สูบ ระบบทำงานได้หมด ตัวนี้อะไร ยกขึ้นยกลง
ขึ้นยกลง
เนี่ยมันค้าง ต้องปรับดีๆนะ ตัวนี้
ตัวนี้ข้าง
เปิดปิดฝา ต้องหมุนดูหน่อยหมุน ระบบทำงานได้หมดครับ ระบบทำงานได้หมด ครับ เนี่ย พับเก็บ ทำงานได้หมด ตอนนี้เข้าหน่อย เลื่อนเข้า
ขอบคุณมากครับเฮีย
ครับผม หมุนตัวนี้หน่อย หมุนใบล่าง ระบบทำงานได้หมดครับ พอเดินหน้าถอยหลังไป อันนี้มันค้างอยู่เนี่ย ตัวนี้เอาเข้าให้สุดเลย เลี้ยวเลย โน่น ระบบเลี้ยวอะไรได้หมดครับ แท็กล้อก็ยังเดิมๆสวยๆอยู่ หมุนใบกลางไปด้วยเนี่ย โอเคมา ระบบทำงานได้หมด เอาถอยหลังมา ดับเครื่องนะ ดับเครื่อง เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ โอเคสตาร์ทเลย เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ เบาหน่อยเบาหน่อย ตัวนี้มัน ปุ่ม
ข้างล่าง
หมุนใบล่าง
ไปล่าง
ใช้งานได้หมด คู่นี้
ตัวสั่นนี่ตัวสั่น
อันนี้หมุนกลับ อันนี้
นี่สั่น
ตัวสั่น
ระบบสั่น
ระบบสั่น
ใช้งานได้
ใช้งานได้นะ โอเค
แอร์
หมุนสายพานล่าง เปิดระบบทำงานอันนี้เดินหน้าถอยหลัง
หน้าถอยหลัง
อันนี้เลี้ยว โอเคเดินหน้าถอยหลังไป